กระทรวงแรงงานร่วมกับกรุงเทพมหานครและสปสช.เตรียมเปิดหน่วยบริการตรวจโควิด-19 ฟรีเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ในพื้นที่กทม.สามารถเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 เริ่มต้นวันที่ 17 เมษายน 64 นี้ที่อาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น เริ่มจองคิวออนไลน์ 15 เมษายนเป็นต้นไป กรอกเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักหรือเลขพาสปอร์ต การประเมินความเสี่ยงคลิกเลือกตามข้อมูลความเป็นจริง 1 ช่วง 14 วันก่อนป่วยได้มีการสัมผัสกับสัตว์ปีกเช่นฟาร์ม เลี้ยง ธรรมชาติตายผิดปกติหรือไม่ทราบสาเหตุหรือไม่ 2 ช่วง 14 วันก่อนป่วยได้มีการสัมผัสโดยตรงกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆป่วยตายผิดปกติหรือไม่ 3 ช่วง 14 วันก่อนป่วยไปตลาดค้าสัตว์ปีก สัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อาหารทะเล หรือไม่ 4 ช่วง 14 วันก่อนป่วยได้อาศัยอยู่หรือเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดหรือไม่ 5 ช่วง 14 วันก่อนป่วยได้ดูแลหรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่หรือปอดอักเสบหรือไม่ 6 ช่วง 14 วันก่อนป่วยได้เข้ารับการรักษาหรือเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลของประเทศที่มีการระบาดหรือไม่ 7 ช่วง 14 วันก่อนป่วยมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือไม่ 8 ช่วง 14 วันก่อนป่วยประกอบอาชีพที่สัมผัสใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือไม่ 9 ช่วง 14 วันก่อนป่วยไปในที่สถานที่ที่มีคนหนาแน่นเช่นผับสนามมวยและอื่นๆที่พบผู้ป่วยติดเชื้อหรือไม่ 10 เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบรุนแรงหรือไม่ 11 เป็นบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขหรือเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการหรือไม่ 12 เป็นผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ที่มีอาการรุนแรงหรือไม่ 13 มีการสัมผัสกับสมาชิกในครอบครัวที่ทำงานเดินทางกลับจากพื้นที่ที่มีการระบาดหรือไม่ อาการและอาการแสดงวันพบผู้ป่วย ไม่มีอาการหรือมีอาการเช่นมีไข้มากกว่าเท่ากับ 37.3 องศาไอน้ำมูกเจ็บคอปวดกล้ามเนื้อมีเสมหะปวดศีรษะหายใจเหนื่อยลำบากซึมอาเจียนถ่ายเหลวใส่เครื่องช่วยหายใจ กรอกข้อมูลทั่วไป เลขบัตรประชาชนเลขพาสปอร์ตวันที่เกิดอายุเพศคำนำหน้าชื่อจริงนามสกุลอีเมลคนไข้สัญชาติเชื้อชาติอาชีพ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์ที่อยู่ตามปัจจุบันติดต่อได้เลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์จังหวัดที่เข้ารับการคัดกรองโรงพยาบาลระบุพื้นที่ตรวจลงทะเบียนหรือจุดตรวจการนัดหมายเข้ามาประเภทสรุปความเสี่ยงวันที่เข้ารับบริการต้องการใบรับรองแพทย์หรือไม่และกดบันทึกข้อมูลหลังจากนั้นได้รับการแจ้งวันที่และรอบเวลาในการรับการตรวจ ขั้นตอนการเข้ารับการตรวจโรคโควิด-19 กรอกใบยินยอมรับการตรวจโรคสอบสวนโรคพร้อมรับอุปกรณ์ตรวจโรคดำเนินการตรวจด้วยวิธี RT-PCR การรับแจ้งผลการตรวจโรคโควิด-19 สแกน QR Code หรือทาง SMS